สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงงานเงินรายสัปดาห์นะ ประจำวันที่ 24 ถึง 30 กรกฎาคม 2566 ค่ะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะคะ ใบแรกของพวกคุณได้ Justice Eight of Wands King of Cups 10 ไม้เท้า 7 เหรียญ 9 ถ้วย Knight of Swords Judgment 7 ไม้เท้า แล้วก็ 4 เหรียญนะคะ การงานในสัปดาห์นี้ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ดูว่าสัปดาห์นี้พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญาหรือว่าได้ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเอกสารสัญญา หรือว่าได้รับการตอบรับ จากสิ่งที่เคยพูดคุยหรือว่ามีการดิวเจรจาตกลงกันเอาไว้ ดูว่ามันจะมีการตอบรับเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือถ้าบางคนไปสัมภาษณ์งานไว้นะดูว่าสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีหรือว่าได้รับการตอบรับการเซ็นสัญญานะคะ แล้วก็ดูว่ามันจะมีโอกาสทางด้านการงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ เป็นโอกาสที่จะทำให้พวกคุณพัฒนาต่อยอดไปได้นะคะ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของโอกาสทางการงานใหม่ๆ หรือว่าเป็นในเรื่องของสัญญาในโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าใดๆก็ตามเนี่ย ดูว่าพวกคุณค่อนข้างที่จะมีความสุข มีความยินดีเกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนว่าพวกคุณจะต้องแบกรับต้องต่อสู้กับ ในเรื่องของหน้าที่การงานมาพอสมควรนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาหรือว่ามีการหยุดชะงักมาก่อนหน้านี้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ในสัปดาห์นี้มันจะมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นนะ แล้วก็ดูว่าปัญหาของพวกคุณในสัปดาห์นี้เนี่ย มันจะเป็นปัญหาในเรื่องของ ความใจร้อน ความมุทะลุดุดันนะคะ ทำอะไรให้ใช้เหตุผล ให้เยอะๆนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องใดก็ตาม โดยเฉพาะในเรื่องของการทำสัญญา ที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะ แล้วก็พยายามดูให้รอบคอบนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเราเองนะ หรือว่าในบางพลังงานเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกขาดความกระตือรือร้นก็ได้นะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาใดก็ตาม ดูว่าปัญหาของคุณจะได้รับการปลดปล่อยนะคะ ถ้าใครที่กำลังเบื่อหน่ายหรือว่ากำลังเบิร์นเอาท์เนี่ย ดูว่ามันจะมีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ จะสามารถทำให้พวกคุณหลุดพ้นออกมาจาก อุปสรรคปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่นะ ดูว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นนะ มาดูเพิ่มเติมในเรื่องของ การงาน ว่าพวกคุณควรที่จะต้องรู้อะไรเพิ่มเติมอีกไหม การงานค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในสัปดาห์นี้ มีโอกาสที่ดีเข้ามา แล้วก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้พวกคุณมีความสุขมากๆนะ ดูว่าจะมีความหวัง ใหม่ๆนะคะ แต่ว่าอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ แล้วก็ดูว่าความสำเร็จแล้วก็โอกาส ใหม่ๆที่มันดีที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันจะเอา ภาระหน้าที่ ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเข้ามาด้วยนะ ที่ผ่านมาเคยแบกรับภาระ หน้าที่การงานหนักยังไง สัปดาห์นี้ก็ดูว่าจะยังคงหนักแล้วก็เหนื่อยอยู่นะ แต่ว่ามันแตกต่างตรงที่สัปดาห์นี้มันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันจะทำให้เรามีความสุขมีความสมหวัง กับในเรื่องของผลลัพธ์ในการทำงาน มากขึ้นกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยดูว่าสัปดาห์นี้ไม่ได้แย่นะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ บางคนอาจจะได้รับเงินจากการลงทุนหรือว่าอาจจะกำลังคิดที่จะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรให้มันเกิดการต่อยอด เพิ่มช่องทางการเงินใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่ ติดขัดปัญหาในเรื่องของการเงินจริงๆเนี่ยดูว่าพวกคุณจะสามารถ หาทางแก้หาทางออกได้นะคะ มันจะมีวิธีที่ทำให้เรารับมือแล้วก็บริหารจัดการได้นะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยดูว่ามันจะมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงาน บางคนเนี่ยจะได้รับโอกาสทางด้านการงานใหม่ๆเข้ามานะ แล้วก็มันจะเป็นโอกาสที่ทำให้พวกคุณสามารถนำไปพัฒนาต่อยอด เกิดความสำเร็จ เกิดความสมหวังขึ้นได้นะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้ใครที่ ไปดิวไปเจรจาอะไรไว้ ในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้นะคะ ส่วนทางด้านการเงินเนี่ยดูว่าไม่ได้มีปัญหาหรือว่าประเด็นอะไรที่มันร้ายแรงขึ้นมานะ ถ้าใครที่ยังติดอยู่จริงๆเนี่ย ดูว่าจะมีทางแก้ทางออก แล้วก็จะหาวิธีในการจัดการ ในเรื่องของการเงินได้นะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ